อัปเกรดใหม่ สาม ขาตั้ง Smartphone ที่หลายๆ คนเคยใช้ น่าใช้กว่าเดิมมากๆ สวัสดีครับ ผมไอจาก AIMAN Studio ขาตั้งทั้ง สาม ตัวนี้นะครับ ออกแบบมาสำหรับ Smartphone โดยเฉพาะเลย แต่เราก็สามารถนำกล้อง compact หรือกล้อง mirrorless มาใช้กับขาตั้งทั้ง สาม ตัวนี้ได้เช่นกันครับผม และทำไมต้องเป็นขาตั้งทั้ง สาม รุ่นนี้ด้วยที่จะเป็นตัวแม่สำหรับขาตั้ง Smartphone นั่นหรอ ก็เพราะว่าจุดเด่นหรือฟังก์ชันหลักๆของขาตั้งทั้ง สาม ตัวนี้ที่มีเหมือนๆกันเลยก็คือ หนึ่ง มีขนาดที่เล็กกระทัดรัด น้ำหนักเบา ขนาดที่รู้สึกว่าอยากจะหยิบไปใช้งาน หรืออยากจะพกพาไปด้วยทุกๆที่ครับ สอง สำหรับรุ่น หนึ่งหกแปดแปด แอล และ หนึ่งสามแปดแปด แอล เมื่อกางออกมาใช้งานแล้วนะฮะ จะใช้พื้นที่น้อยไม่เกะกะ เป็นประโยชน์มากสำหรับการใช้งานในพื้นที่ที่จำกัดนะครับ สาม แข็งแรงมั่นคง ไม่ว่าจะมีขนาดที่เล็ก แต่วัสดุที่ผลิตนะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอยที่มีน้ำหนักเบา ทุกข้อต่อนะฮะ มีความกระชับไม่หลวม ล็อกได้แน่น และใช้งานได้ยาวนาน หมดกังวลเรื่องความมั่นคงของขาตั้งทั้ง สาม รุ่นนี้ไปได้เลยครับ สี่ มีตัวยึดมือถือมาให้ที่สามารถล็อกมือถือได้แน่นหนา ขนาดที่ว่าเขย่าให้ตายยังไงก็ไม่มีทางร่วงหล่นลงมาได้ครับ ห้า มีรีโมทมาให้เพื่อถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอได้ในระยะ สิบ เมตร ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยครับ ตัวรีโมทนี้นะฮะก็ยังมีช่องเก็บที่ขาตั้งได้อีกด้วยครับ เรามาดูในส่วนที่มีการอัปเกรดของตัวขาตั้งทั้ง สาม รุ่นนี้กันเลยดีกว่าครับ ว่ามีอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมหรือดีกว่าเดิมขึ้นมาบ้าง มาดูกันเลยครับ สำหรับส่วนที่มีการอัปเกรดนะครับ หลักๆเลยจะมีอยู่ สอง จุดด้วยกันครับ จุดแรกเลยก็คือเรื่องของความสูงครับ ซึ่งทั้ง สาม รุ่นนี้นะฮะจะมีความสูงที่เพิ่มขึ้นจากเดิมไม่น้อยเลยทีเดียวครับทำให้ขาตั้งทั้ง สาม รุ่นนี้เนี่ยกลายเป็นว่าตอบโจทย์การใช้งานที่มากขึ้นครับ รุ่นก่อนนี้นะฮะถือว่าเป็นความสูงที่กำลังดีสำหรับการถ่ายวิดีโอในแบบพื้นฐานทั่วๆไปนะฮะแต่ความสูงที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยจะเป็นการตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น เช่นสามารถถ่ายคนที่มีความสูงมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรได้ หรือสามารถถ่ายจากมุมสูงกดลงมาได้มากยิ่งขึ้นครับ จุดที่สองคือความกว้างของฐานครับ หลายๆคนนะฮะที่อยากได้ขาตั้งที่กางออกมาแล้วไม่เกะกะนะฮะแต่ก็ยังปฏิเสธรุ่นเดิมอยู่ เพราะว่าคิดว่าฐานแคบเกินไปนะฮะกลัวล้มครับ แต่รุ่นใหม่เนี่ยก็ได้ปรับให้ฐานกว้างขึ้นกว่าเดิมแล้ว มั่นใจได้ยิ่งขึ้น ไม่ต้องกังวลนะฮะว่าจะไปสะกิดแล้วมันจะล้มนะครับแต่สำหรับส่วนอื่นๆนะฮะก็จะมีเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับ เช่นตัวยึดมือถือนะฮะที่มีการอัปเกรดขึ้นมานิดหน่อยนะฮะมีช่องสกรูหนึ่งส่วนสี่ให้ต่ออุปกรณ์เสริมได้เพิ่มมาอีกหนึ่งช่องนะครับ และสำหรับรุ่น วี ซี ที ห้าสองศูนย์แปด เนี่ยก็ได้ออกแบบตีนขาตั้งนะฮะให้มีผิวสัมผัสกับพื้นมากยิ่งขึ้นครับ เพื่อให้วางขาตั้งได้แน่นยิ่งขึ้นครับขาตั้งกล้องทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับ ถือว่ามีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายในปัจจุบัน ในขณะที่ไม่ได้ใหญ่และหนักเกินไป และที่สำคัญคือราคาไม่แพงอีกด้วยครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็เชิญเข้ามาทดลองเล่นทดลองใช้ก่อนได้ที่ร้าน AIMAN Shop นะครับ เปิดทุกวันเลยครับ และเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเราเพื่ออัปเดตของเล่นใหม่และสาระดีๆเกี่ยวกับการทำคลิปได้ที่ YouTube ช่อง AIMAN Studio และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ